สวัสดีครับ วันนี้วันพฤหัสนะครับ วันนี้ผมมี plan จะ ลงใต้นะครับ ไป อะไรนะวันนี้จะลงไประนองนะครับ ไประนองแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะเข้ากระบี่นะครับ แล้วก็วันเสาร์ถึงจะเข้าหาดใหญ่นะครับ ไป แล้วก็ ไปกับกลุ่มพี่ๆน้องๆ Wayfarer สี่สิบเอ็ดแล้วครับ และนี่ก็คือที่มาของ Fiat สี่สิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่ครับ กลุ่มฮาร์เลย์ของพี่น้องผมเองนะครับ Wayfarer สี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็วันจันทร์วันจันทร์เรามี plan จะไป มาเลเซียนะครับ ไปกันหลายลำอยู่นะครับ นี่ครับ มีทั้ง ฮาร์เลย์มีทั้งอินเดียน มีทั้ง บี เอ็ม ดับเบิลยู แล้วก็มีทั้งบอมด้วย สวัสดีครับ นี่นะครับ ดูด้านหลังนะครับ สี่สิบเอ็ด นะครับ Wayfarer สี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ยังมากันไม่ครบนะครับ ยังขาดอีกไม่กี่ลำหรอกนะครับ วันนี้ไปประมาณ สามสิบ นะครับ จากร้อย
ไดหน้าคันเดียวในหมู่
นะคันนี้ก็เดือนนี้ก็ไปมาเลนะ ไหวอยู่แล้ว อ่า นะครับ ก็ทริปนี้ก็ขี่กันยาวๆนะครับ แล้วก็ น่าจะมีสักสอง อี พี นะครับ งั้นเดี๋ยวเรา เอาแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวขี่ไปคุยไป โอเคครับ สวัสดีครับ
Wayfarer forty-one, yeah กูไม่ยุ่งกับใคร กูยุ่งแต่ควันอ่ะจะ old school club style ก็เจอกูได้ทุกคันมีซีโบพีซีซีที่หลังกับ โอ จี เต็มทักว่าพวกกู Wayfarer forty-one all day we ride ทุกที่มันมีแต่ควันจะเอาเพื่อนกูพันเริ่มถ้าอยากรู้จักมึงจัดมาสิวิธีการสี่สิบกูforty-oneก่อนท้ามึงคิดเองเจอกูพวกมึงต้องลบไม่ต้องสบตาเขาไม่ว่าจะแคมสี่สิบแต่มันลาไปทั่วสิบกับมันล็อกและกูสก็จับมาก็จับบนกองที่สิบวิหันไปดูมีสิบกูอารมณ์วันจะวัดกับforty-oneมึงคิดเอง แกูพร้อมมีเจอกับ station จะแบบตั้งทำมันแต่ควันกันชีโอทีมัน low rider จะกี่ซีซีก็เจอได้ฉันเล่นมันผมก็รู้ว่าควรทำยังไงตอนเจอกู Wayfarer forty-one yeah กูไม่ยุ่งกับใครกูยุ่งแต่ควันอ่ะจะ old school หรือ club style ก็เจอกูได้ทุกคันมีซีโบทีซีซีที่หลังกับ โอ จี เต็มทางเพราะพวกกู Wayfarer forty-one all day we ride ทุกที่มันมีแต่ควันแต่พวกเพื่อนกูพันเริ่มที่อยากรู้จักมึงจักมาสิวิธีการสี่สิบกูforty-one ก่อน
ถึงโรงแรมแล้วนะครับ ถึงระนองแล้วตอนนี้ก็เปียก ก็เปียกชุ่มเลยครับ ขี่มาแต่ก็สนุกดีนะเดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆนะครับ เนี่ยตอนนี้เราก็จอดรถกันตรงนี้ นี่คือโรงแรม นะทุกคนก็เอาของไปเก็บข้างบน โรงแรมนี้ผมเคยมาทีหนึ่งแล้วนะ ทุกคนก็เตรียมตัวในสระน้ำ สนามหญ้าน่าจะเป็นแคนทีนอยู่ตรงนู้นนะ ก็โดยรวมโอเคครับ วันนี้ก็เดี๋ยวไปกินข้าวพักผ่อนสบายๆครับ
ส่งตอนนี้เรากำลังจะไปส่งเจ้าบ่าวเข้าหอ
เรา ใส่ถุงถุงไอ้ถุงผ้าแล้วก็หาถุงที่เอาถุงขึ้นไปได้ เอาถุงผ้า ถุงผ้าแล้วก็ถุง
ถ้าเดินถือเป็นไปไม่ได้
อันแน่
อันแน่
วัชเชอร์พาย The best หมาล่า in ระนองต้องที่นี่เลย ทุกคนฝาก say hi กล้องด้วยนะ ใครไม่ say hi ไม่ตัดไม่ไม่ตัดออกอากาศนะ Say hi กล้องด้วย เจ้า Say hi ธรรมดา
ไอ
มันจะได้เห็นเลยตัดต่อ เดี๋ยวรู้ว่าใครกินเยอะกินน้อย
ใช่ปะอะไร
เขาให้เซฟให้ เห็นหน้าเรานะ พี่ก้าวก็ตามหากระเทียมอยู่เหมือนกัน
กินเท่าไหร่จ่ายกินเท่าไหร่จ่ายเท่านั้น
ที่บางมือแล้ว
ดี เนียนเนียนเลย นี่ก็ได้มั้ง วางไม่ได้มั้ง ห้าสิบบาทเนี่ยโอ้โหดูดิ
ไม่ใช่เดี๋ยวก่อน
ดูดิดูดิห้าสิบบาทเลยในขวดห้าสิบบาทเนี่ยนะ
มันเป็นนี่คอนเทนต์
มีของใหม่ไหม
ชีสชีสบอลชีสบอล
ดีตอนเช้าครับที่ที่ไหนเนี่ย ระนอง โรงแรม
เอาพี่พี่หนึ่งไม่ไป
บู มังกี้ครับ วันนี้ ตื่นมาก็เดี๋ยวเราก็ไปหาอะไรทานก่อน วันนี้พอเดินทางประมาณสักสิบโมงเช้า ไปกระบี่ วันนี้ค่อยมีแรงหน่อยนะเมื่อวานไม่มีแรงเลย
แก๊งพอลชนยังไม่ตื่นนะ
เมื่อวานนอนแค่ชั่วโมงเดียวนี่ได้นอนสิบชั่วโมงเต็ม
ที่ชาร์จแบตคาโดอยู่
ๆนะครับเดินไปหาอะไรทานกับน้อง
เมื่อคืนผมจะจอดไอ้นี่กันอยู่แล้ว ไม่มีเมื่อยกันไอ้ร้านที่เราไปนั่งตอนนั้นนะ
เงียบกิ๊บเลย
ร้านที่
เมื่อคืนบน
ๆชิลๆสบาย
สองสามรอบ
ๆอากาศดี
ขับหลงไอ้คนเปิดแบบก็ไม่บอก
เนี่ยไอ้ไอ้เราเราเดินไปงานดีนะแต่เราเวลาเรากลับ
ไม่รู้ไกลไหม น่าจะอยู่ข้างหน้าเนี่ยหาอะไรกินหน่อยนะที่โรงแรมไม่มีอาหารเช้า ผมก็นึกว่ามีอาหารเช้าตื่นมาเช้าเลย
ไปแล้วครับ
ไปครับ อาหารเช้ากินอาหารเช้ากันนะ สุดก็กลับมาโรงแรมซื้ออาหารมากินกัน ง่ายๆ มันไม่มีอะไรขายหมูปิ้ง
รับกาแฟไหมคะ เดี๋ยวน้องโทรสั่งให้สั่งตั้งแต่เช้าแล้วละลายแล้วเนี่ย
ไอ้พี่เปียกต้องเติมน้ำมันไหมพี่เปียก พี่เปียกต้องเติมน้ำมัน
ผมก็ต้องเติมเหลือที่ถัง
ก่อนเดินทางครับ ไม่เป็นไรนะนะ
เฮ้ยพี่โอ
อาหารเช้าปนๆกันอย่างนี้นะครับ มากันเต็ม
พี่ปิงอันนี้ไม่ต้องกินในนี้เอากินหมด
ไอโบอ่ะ
กินข้าวก่อน
เดี๋ยวเดินกิน
ตัดเลยแล้วกัน
ไม่กดกดกดทิ้งไม่อัดแล้วไม่อัดแล้วถ้าคุยเรื่องนี้ไม่อัดเรื่องด้วยซ้ำ
ลองดูลองดูพรุ่งนี้เส้นทางเราจะเป็นแบบเลาะภูเขาไปไหน
พรุ่งนี้เราก็คาดว่าเราจะเจอฝนตั้งแต่สตาร์ทรถ
ฝนหรือน้องฝนน้องฝน
ฝนครับฝน
ก็ได้ของโค้งเยอะ
น้อง น้องน้องฝนหรือเรื่องผู้หญิงเนี่ยในกลุ่มเราไม่เคยมีครับ กลุ่มเรานี่มีแต่เส้นทางล้วนๆเรื่องรถล้วน
เพราะคอนเซ็ปต์กลุ่มเราคือ Family เท่านั้น
ๆโอ้ยอย่าเลยลงดูดูแล้วลงไปแล้วเหมือนเหมือนอันตราย
รับรองว่าเอาเนี้ย
ไม่เราเราเราพูดไม่จริง แต่แม่บ้านผมคิดจริง
ยังไม่ไปไหนเลย ก็โดนพายุแล้วระนอง วันนี้ก็คงทั้งวัน ดูครับ ตกหนักจริงๆ หนักมาก
Wayfarer forty-one yeah กูไม่ยุ่งกับใครกูยุ่งแต่ควันอ่ะจะ old school club style ก็เจอกูได้ทุกคันมี สิบ พี ซี ซี ที่ลั่นกับ โอ จี เต็มที่พวกกู Wayfarer forty-one all day we
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาถึงโรงแรมที่กระบี่แล้วนะครับ เพิ่งมาถึงเนี่ยหกโมงกว่าแล้วมืดแล้วครับ เริ่มมืดแล้ว ไม่ไม่เหนื่อยนะครับ ขี่มันดี แต่ฝนมันตกทั้งวันเลยครับไม่แทบจะไม่หยุดเลย นะครับเดี๋ยวตอนนี้ขอเอาของขึ้นไปเก็บบนห้องนอนก่อนแล้วเดี๋ยว จะมา คุยด้วยนะครับ ครับ หลังจากมาอาบน้ำมาเรียบร้อยแล้ว นะครับแล้วก็ นัดกันสามทุ่มเราก็จะไปกินข้าวต้ม ข้าวต้มบาวี ผมได้ยินเสียง น้องๆในกลุ่ม เล่นน้ำริมสระ ก็เลยจะลงมาดูหน่อย มืดตึ๊ดเลย ตอนนี้ก็ ทุ่มครึ่งแล้วครับเดี๋ยวเราเพราะเมื่อกี้ก่อนเข้ามาโรงแรมเราก็ไปกินข้าวมา นิดหน่อยครับมันก็เลยยังไม่หิวกัน เดี๋ยวรอสามทุ่มเราก็ไปกินข้าว ผมได้ยินเสียงเนี่ยเดี๋ยวเดินไปดูนะครับ น่ะเห็นไหมครับ เล่นน้ำกันจริงด้วย จากห้องผมมาได้ยินชัดเลย นะครับ เขาก็มาสนุกกันริมสระ
น้ำว่ามาเนี่ย
มีความสุขครับสี่หนึ่ง
ไม่ แม่งดีเป็นชุดๆอ่ะคือตรงไหนดีก็ดี แต่แม่ง ดีประมาณสักห้าหกโลเดี๋ยวพังอีกแล้วดีเออแต่คือแบบพอยางมันได้ลาดใหม่ดีมาก เล่นน้ำเขาเล่นน้ำ
โดนเลยพี่
อืมอาบน้ำแล้ว
เดี๋ยวพี่หนึ่งกำลังจะโดดครับถ่ายรูปพี่หนึ่งโดดน้ำหน่อย
เฮ้ย น้ำผักนะตกใจ
พี่เฟียสระแวง
หรือว่าจะมาผัก
ทีแรกไม่รู้ว่ามี
ภาคหน่อย
โอ้บอกแล้วมั้ง
อยู่ที่ไหนภาคหน่อยตอนนี้เราอยู่ที่ไหน ริเวอร์ฟรอนต์ นู่นไงริเวอร์ฟรอนต์
วันนี้เราอยู่ริเวอร์ฟรอนต์ครับจังหวัดกระบี่นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวหาดใหญ่กัน
เป็นไอ้นี่เขาบาบาสนาม
หาดใหญ่ ไปหาดใหญ่แล้วเดี๋ยวเราก็ข้ามไปมาเลเซียต่อ
ใช่ครับพรุ่งนี้เจอกันที่หาดใหญ่ ตอนนี้ก็เพิ่งถึงที่พักประมาณทุ่มหนึ่งพอดีคร่าวๆเมื่อกี้ ครับผมนี่ก็ถึงเวลา relax แล้วกัน
relax แล้ว นะครับ น้องๆในกลุ่ม นี่ครับประธานครับประธานประธานเป้
พักหน่อยพัก
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมเป้เวฟาเลอร์ครับวันนี้ยินดีต้อนรับสู่กระบี่ กระบี่ต้องโอ้โหไม่ได้เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนตัดต้องบอกว่า
ไม่ต้อง
ตัดเสียงก่อน ไม่ได้แล้วอันนี้มุกอาจารย์เอนะไม่ใช่มุกผมมุกอาจารย์เอ
คิดคิดว่าจะตัดไหมนะ
เมียไม่มาไม่ได้
ถ้าอยากได้ยักษ์อยู่เพิ่มเอานี้ขึ้นไฮไลท์นะ
อ่ะ
ดีอยู่ไหน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะมุกนี้มุกมุกพี่เอไม่มุกผมนะ
ที่บ้านดูแน่นอน
โอ้โหเรียบร้อยเลย อันนี้ขอขออนุญาตนะครับพี่ตัดออกให้ผมนะครับ
คิด คิดว่าผมจะตัดไหม
ไม่ไม่ไปนู้นจะถ่ายนู้นบ้างเลย
ไม่รู้
ดังเลยพี่พี่เชื่อผมดังเลย
ไม่ มาอยู่ระหว่างอยู่ระหว่างทาง นี่ไงพี่ไปทุกอาทิตย์
ที่มันต่อยเราอะ
นี่ตัวอะไรอ่ะ
ระเบียบตะเกียบต่อพี่
ตัวตัวต่อ
ที่ที่มันต่อยเราอะ
ไปกินได้เหรอ
กินได้ครับ
พี่มนต์โชว์หน่อยเดี๋ยว
นี่ reaction reaction
เมนูแนะนำเลยเนี่ยบะวีแล้วก็ต้มบะวี
มันมันดีนะ อร่อยครับอร่อยเลย
อร่อยครับอร่อย สวัสดีตอนเช้าครับ เช้านี้ก็ กระบี่ เดี๋ยว เที่ยงเอ๊ะเดี๋ยวสิบโมงแล้วก็จะเดินทางต่อไป อะไรอะ หาดใหญ่นะครับไปหาดใหญ่ ส่วนมาก ช่วงนี้ก็คืออย่างมาระนองมาหาดใหญ่เอ้ยมามาระนองมากระบี่เนี่ย คือเหมือนกับเราแวะ แวะ แวะขี่เล่นอ่ะ ไม่ได้ไปเที่ยวไหนหรอกครับ นะครับมาถึงแล้วก็ไปหาอะไรกินกันแล้วก็ เข้าโรงแรมพักผ่อนอะไรเงี้ยแล้วเช้ามาเราก็กินอาหารเช้าแล้วก็ อาบน้ำเตรียมตัวเดินทางต่อ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปเอ้ยคืนนี้จะไป อะไรอ่ะ หาดใหญ่แล้วก็ คงจะพักที่หาดใหญ่สองคืนนะครับ น่าน่าจะไปเที่ยวหาดใหญ่มากกว่า แล้วก็ เอ่อ แล้วก็วันจันทร์ถึงจะเดินทางไปมาเลเซียนะครับ ตอนนี้ก็ทานอาหารเช้ากันครับทานอาหารเช้าด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมมาคุยด้วยใหม่นะครับตอนขึ้นไปเก็บของแล้วก็จะเอาของขึ้นรถมอเตอร์ไซค์นะครับ อันนี้ขออนุญาตทานอาหารเช้าก่อนนะครับ
Fiat forty-one, yeah กูไม่ยุ่งกับใครกูยุ่งแต่ควัน จะ old school club style ก็เจอกูได้ทุกคันมี สิบ P C C ที่ลั่นกับ โอ จี เต็มที่พวกกู Fiat forty-one all day we ride ทุกที่มันมีแต่ควันจะเอาเพื่อนกูพันแล้ว อยากรู้จักรู้จักมาสิวิธีการสี่สิบกู forty-one ก่อนท้ามึงคิดเองเจอกูพวกมึงดอมลบไม่ต้องสบตาเขาไม่ว่าจะแคมสิบสิบแต่มันลาไปทวนสิบกับมันล็อกแล้วกูส่งเขาจับมาก็จับบนกองที่สิบวิหันไปดูมีสิบคนอารมณ์วันจะวัดกับ forty-one มึงคิดเอง แกูพร้อมมีเจอกัน station จะมาแบบตั้งทำมันในความกระชีที่โอทีมัน low rider จะกี่ซีซีก็เจอได้แค่เล่นมันผมก็รู้ว่าควรทำยังไง
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาถ่ายหน้าโรงแรมนะครับ ตอนนี้ถึงที่หาดใหญ่แล้ว เพิ่งถึงได้ประมาณ สักพักหนึ่งอ่ะถึงได้สักพักหนึ่งแล้ว ก็ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่โรงแรมที่นอนนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายโรงแรมให้ดูนะครับ
มีอยู่ในทางมืดๆอ่ะ
นี่
แล้ววิ่งแล้วกิโลไม่ขึ้น
น้องๆก็ออกมานั่งคุยกันเนี่ย
ไม่ตกร่องไง ไม่มีอะไรเข้าไปสวน
เจอกันแทบไปทุกวัน
พามึงล้อที่มันจะทำทางเว้ย
ไม่
อยู่ที่นี่ก็ยังตามกันมาอีก นะ เราก็มาดู รถที่จอดนะครับพวกนี้ก็คือไปพรุ่งนี้จะเอ้ยไม่ใช่เด็มาเลเซียเราไปวันจันทร์ประมาณสิบแปดคันนะ แปดคัน เขาก็ทำ ทำช่อง YouTube ของเขานะครับ เราก็ยังไม่เข้าไปยังเอ้ยไปยุ่งวุ่นวาย เราอยู่ตรงนี้ก่อน อยู่ตรงลานจอดรถนะครับ เดี๋ยวสักประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ ไปหาอะไรกินนะครับ ชั่วโมงหนึ่งก็ไปหาอะไรกิน แล้วก็ วันนี้ยังไม่รู้ทำอะไรเลยแต่ว่า วันนี้กับพรุ่งนี้นอนนี่ วันนี้พรุ่งนี้นอนนี่นะครับ ไม่ได้ไปไหน ก็ดีหน่อยครับไม่ต้องย้ายบ่อยๆ เดี๋ยวผมไปคุยเขาแซวอะไรผมไม่รู้ อะไร อะไรอะไร
ผมติดตามที่ไหลแล้ว
อะไร
หลายหลายปีแล้วหนึ่งละหนึ่งวิวนั้นเป็นของผม
อันไหนนะ
พี่ไม่ดูผมเลยผมสาว
หนึ่งวิวนั้นเป็นของพี่เอ้ยเป็นของผม
ต้องมีใช่ป่ะ
ใช่ใช่
เอฟ ซี เอฟ ซี
ผมดูดูเกือบครบทุกอันแล้วพี่
อ่าอันนี้ก็เดี๋ยวภาพนี้ก็ต้องเอาลงใน อี พี อี พี อะไรวะเดี๋ยวก่อน อี พี ใต้แล้วกันนะ อี พี
เท่าไหร่สิบสิบเท่าไหร่แล้วพี่สิบ
ตอนนี้สิบละเดี๋ยวเนี่ยอันนี้สิบเอ็ด เนี่ยเดี๋ยวจะทำเนี่ยคืนนี้ เดี๋ยวไปถ่ายรถก่อน
ครับพี่
แสดงว่านี่คือ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ผมก็ลงทำ YouTube อะไรอ่ะ ไม่ได้หวังยอดอะไรเยอะแยะนะครับผมทำเอาไว้ดูตอนแก่ๆเพราะว่า ตอนนี้ก็อายุมันก็เริ่มมากขึ้นแล้วตอนนี้ก็เลขห้าแล้วครับ แล้วก็ เราก็ไม่รู้ว่าจะอยู่บนโลกนี้นานแค่ไหนนะครับเราก็อยากจะเก็บเอาไว้ให้ลูกหลานดู นี่คือ นี่คืออ่า อุ้ย รถของมาเติมครับ มาเติมกันวันนี้ก็อีกประมาณน่าจะหลายลำอยู่ แล้วก็มีฝั่งโน้นนะครับ ก็เหมือนทุกๆกลุ่มครับ ทุกๆกลุ่มเขาก็มีรถอย่างนี้เหมือนกันหมดนะครับ เราก็ไม่ได้ไปอินอะไรกับมันมาก แล้วก็ ก็ถ่ายให้ดู ดูในกลุ่มฮาร์เลย์หลายๆกลุ่มเขาก็มีอย่างนี้ทุกคนนะครับ ก็เดี๋ยว อีกสักพักหนึ่งก็ไปหาอะไรกินนะครับ แล้วเดี๋ยวเย็นๆไปที่ร้านอาหารเดี๋ยวผมมาถ่ายให้ทีหนึ่งนะครับ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เรามางาน Nekomancer นะครับ ที่หาดใหญ่ ผมลืมไปเลยนะว่าวันนี้มีงาน Nekomancer นึกว่า จะโฟกัสจะไป อะไรอะ ไป มาเลเซีย แล้วพอนึกเดินขึ้นมาได้ก็เห็นเขาแต่งตัวกันก็เลยเออ ต้องไปงานเนโคก่อน แต่ตอนนี้ถึงงานแล้วครับเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย ยังไม่ได้เข้าไปเลยเพราะว่าฝนมันตกผมเปียกเลยเนี่ย ยังไม่ได้เข้าไปเลยครับฝนมันตกเนี่ยตกตลอดเลยก็ตอนนี้รอมันปล่อยๆหน่อย เออน่าจะไม่ตกแล้วครับเราลองเดินเข้าไปดูนะครับว่าข้างในมันเป็นยังไงบ้างนะ ผมไม่ได้ตั้งใจมางานแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคือลืมไปเลยว่ามันมีงาน นะเดี๋ยวเราเข้าไปเดินดูกันนะครับว่าข้างในมันเป็นยังไง อาจจะหนวกหูหน่อยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมถ่ายไม่เยอะแล้วกันมันจะได้ไม่ต้องหนวกหู นะครับ ไปครับ อาจจะหนวกหูหน่อยนะครับ คนก็ ทยอยทยอยมานะครับ ผมก็ไม่ค่อยรีวิวงาน รถมอเตอร์ไซค์เท่าไหร่ เพราะผมไม่ค่อยไปอ่ะผมเลิกไปมาหลายปีแล้ว พอดีวันนี้มันตรงกับที่ว่าเราจะต้องไป ไปอะไรอ่ะมาเลเซียก็เลยอ่ะเขามีงานพอดีด้วยก็ ก็มา นี่ครับตัวตึงของเราเนี่ยตัวตึงเราเนี่ยคนเนี้ย ตัวตึงผมเลยเนี่ย
หน้าโดน โดนแน่
ต้องเจอคนนี้ คนนี้ไม่อายคนนี้